สบายดีเอฟซีมูเพื่อนของเบาเสียงเขียนแดนเมืองควทุกคนเด้อเนาะมื่อนี่ก็มาแนะนําการเป่าเขียนับเสียงขวง่วงแล้วรับควนเนาะมีเสียลายคุณคว่าเขียนว่าบอกแนะน,นําการเป่าแคนครับเสียงควงเด้อเส่นเนาะมันนี่ก็จะมาไทายทอดถ้าผิดพลาดประการเลยก็ต้องขอทอดขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะเอาเริ่มต้นเนาะเขาจะลิ่นหลายยื่อพี่น้องด้วยว่าส่อไทยเสียงข่วงเขาเอ,นะอ,อินม่าส่อเนาะส่อยนื้อพี่น้องเอ๋เดี๋ยวมันจะจับลูกทิ่สีของเสียงลาเนาะ ฝั่งซ้ายก็รู้เสียงนี่อันเสียงมีฝั่งซ้ายหนาะเสียงมีแล้วก็มัดโปสือเสียงลานี่เนาะคขับเสีงสยงข้องโซ่เยืเด้องตั้งใจเขาได้เมด่นอนลูกนี่ลู้ลาวนี่นะมีสนลาฝั่งหนึ่งมีสนลาตะกกมันนะมีสนลามีสนลา ส่วนมีเลส่วนมีเลมีเลต้องกลับไปพี่น้องแั้วน,นี่นาะมีเลนี่ต้องกลับแล้วยันลู่เดียวเนาะงบัดนี้นยันคู่คือจำนวนยันมียันเลก็ยันคู่เดียวลิ้นติดสามรูดดนี่เนาะอันนี้ลิ้นสองนี่มีส่วนลามีส่วนเล Sano. กินเปาฟังวันนี้มีโซนลาโซนเรมีเรมีนี่ต้องกลับไวๆพี่น้องเนาะวันนี้มันหย่ำงินเสียงมีกับเสียงโซนสิดเดียวเสียงมีกับเสียงโซนเนาะเสียงมีกับเสียงโซนเบังขวามือแล้วก็มาเสียงเลพี่น้องเรดูลา ตะกก,กมือนี่มัคันพื้นฐานเนาะพี่เนาะมีซอนลาซอนเลมีซนซนซนมีซนซนมีเขาหมายว่าซนซนมีนี่ยันพร้อมกันนอนหย่ำมนะพี่น้องเลเล่เล่เล,ลกับลานี่ยยันพร้อมเดียวเล่ดูลาดูเลมีซอนลา มีซอลลาดูลาเท่านั้นแลยเอาเพี่น้องเนาะมีโซนลาโซนเลมีนีน่โซนเลเลดูลาลาดูเลลาโซนดูลาเ<ด>น,นี่ยมีโซนลานี่ยเป็นคันพื้นฐานพี่น้องเนาะยังมีหลายแนยวนะพี่น้องขึ้นนี้นข,นข,นขึ้นต่างเดียวได้หมดเท่าก็ ล้วอันนู้นขึ้นกี่ก็ได้ขึ้นโดกี่เลยก็ได้โดโดสูงเนาะเนี่ยโดโดสนลาลาลาเนี่ยมีสนลามันต่างเดี๋ยบหลายไปน้องมีสนลาเท่านั้นก็ได้แล้วพี่น้องเท่านั้นก็ได้แล้วเนาะ วันนี้เฮาเจอมันมวนสม,มว่านี่เนาหลังจากาได้โนแล้วว่ามีอลาซอมล <S <S ท่นั้นดเด้บ่ไล่เนาะขับยงขวงอียวหน่อยๆมื้อน,อนี้สิเป่าทํนลุมีซนลาซมีลโดเมโดลาเรโดลา เลโดลาบัดน so ี้โดลานี่บัดที่สองบัดรักที่สามตรงนั้นหย่ำเนี่ยเพี่น้องหย่ำบอลหย่ำเสียงมีกับเสียงลากับเสียงซอนพร้อมเดียวเดี่ยวันนี้เนาะมีเดียวลาเข้มยิ่งว่าเดิมแล้วก็บัดนี้อันเล เล่กับดูนี่อย่าพอมเดียววะนี้เนี่ยเดิโอลาเล่โดลาลาเล่โดลาแล้วก็ดูเรมีซอลลาดูเรมีซอลลามัดสุดท้ายเนาะดูเรมีซอลลามันจะมีอยู่หนึ่งบักขึ้นสองสามมีสี่บักเหรอเนาะเก่าจังหวะกับมีสี่บักเนาะขันพื้นฐานนี้สมมติขึ้นต้น แล,แล้วขึ้นมาบักที่สองอันอันซอนมีเลมีซอนมีวันนี้ได้ต้องได้หยนะําเนาะพี่น้องวัดบักที่สามไ่ได้หย่ํเนี่ยหยัเสียงมีกับเสียงซอนเส,สียวเสียงลาพร้อมแล้วกลับมานี่ อันเสียงอัินลีกับเสียงโดูพร้อมเดียวเดาดูดหลาขยีอว่าเนาะขึ้นง,ง่ายๆก่อนในนี้ก่อนพี่น้องจื้อว่ายันรูดมิดเนาะรูดที่สี่ใชมือแล้วยันรูดที่สามขวามือยุน่นรูดที่สี่ขวามือสุดอัน,นตั้งก๊กเนี่ย เนาะวาดนี้บักที่สองนั่นเสียงซนละเลละมีดูลาลาต้องอัดคู่เด้วยลาเนาะแล้วก็มาย้ำวันนี้ดูลีมีซนลาดูลีมีซนลามัเท่านั้นพี่น้องเนาะรับเสียงขวางเราจะมีอยู่ีบักนั้นเท่พื้นฐานที่สุดพี่น้องเอง,เองตะกุกมือนอนะ คือเอาย่ำค so ือบุญยบ่ได้เฮาได้ลก็ยบัดนี้สมมุติว่าวจะอัดลูกนีเสือก็ได้เนาะเสียงมีเสียงอันเสียงตัวนี้นะเสียงมีนีรมักเนาะบ้บัดสมมุติว่า สไลด์พันหลายไหน,ยเน,ยนเนี่ยขึ้นเนนเนึก นี่มัคักได้มันย่มนีน่นี่อันอัดโป้แล้วหยัอม สไลบูลลินเลยเรูกเสกับวัดเนาะรูกนี่ก็แต่ว่าบางอาจารย์พวกข้าวมักอัดก็มีเนาะตัวนี้เนาะแต่ผู้มักกับลูกคอยนะเสียงอันสูงนี่เสียงตัวนี้สูงนี่เสียงสูงอย่เงี้ยบางคนก็อัดเนาะบางอาจารย์กับเพื่อนมักเพิ่มแจนแจนกัดในสมมติอัดทั้งสองลูนี้เลยว่าปลากขาจ้านดี่มันจะเป็นเสียงนั้น หุ้นได้พี่น้องอัดดูที่แปดกับที่เจ็ดนี่อัดนี่จะหุ้นดีเนาะว่าเท่ากันเป่านี่มันสําคัญนะแม่นเราจืดทำนองได้เราลิื่องได้สี่ลูกนี่ดันนี่บางค่มือนลิ้นแต่สองลูกเนาะบางอาจารย์เวาก็ลิ้นได้ตัวนี้นี่เสียงอันเสียงสี่นี่เนาะเสียงสี่นี่ตัวเสียงถี่นี่แต่ว่าบางอาจารย์ไม่ลิ้นเลยลิ้นเรลิ้นสามอย่นะแันนี่ลิ้นสามมือขวบมือบงนี่เนาะวันนี้เราจะให้มันม้วนใช่ไหมเป่ากลับตัวนี้เด้อกลับตัวเสียงอันเสียงมีตัวนี้เด้อ เอาเจลูกควายบางอาจารย์เขาบอเอาเจลูกควายนี่ลูกคว,กวายมันคักเดียมันจะเป็นนั้นเสียงจะหุ่นเนาะแจะบอว่าอัดแต่เท่านี้เนาะทับเสืออ่อห่วงได้คนเบื่อัดเลยอันนี้ก็หลักแต่ผลมันเม่นบูมีรูเซปเนาะจะผู้ผู้ที่ามาักก็ซื้อได้ตามความต้องการของผู้ที่ามากักโอ้ใครจะมักซื้อก็ซื้อบุปเรื่อยนี่เนาะบางอาจารย์จะถามว่า อ้าวคือาอัดลูกก้อยได้หรือบดลูกก้อยบางคนเนาะมันอัดก็ได้บดก็ได้แต่เอาแต่ตามความมักต้องการของเขาแต,แต่เอกลักษณ์ไทยพอให้ยมันบดพี่น้องเนาะลูกนี้เนาะลูกเสีบนี่ยนะแค่สิบหกเลยแค่สิบสี่มันจะบูมีเนาะลูกนี้เนาะลูกเสีบของลูกก้อยนอี่เป่าะซะาอยู่บ้นหนึ่งเน,ะนาะขณะบุปผีน,นอ้องต้องเป่าอันนี้ก่อน ส่วนใพญ่พล้พนเพ่าันาึนนี่นพ่นอิดค่อยเยืนๆได้พันเป่า ขับเสียงของเราจะซับหน้าสับหลังหนึ่งพี่น้องแต่สำคัญต้องจืดแต่ <S <S ว่าเป่าแต่เท่านี้เนาะแต่ดาราดาราสี่พี่น้องลายใหญ่ของเนาะด้วยเสาะยืดแล้วเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยบางอาจารว่าอ้าวเพื่อสอนคือกันมันสินพี่น้องนั่นแนะนำคือกันมันเป่าขับเสียงขอกนี่สิบอาจารย์นี่มาเป่าบุคือกันเนี่พี่น้องเลยจะไปคนละแนวคนละแนวเนาะแต่สำคัญเลยมันอยู่ในภูมิาเพราะว่าโอ้อาจารย์นั่นเป่าคักอาจารย์นี่เป่าคักเพาอาจารย์นั่นเป่าคักเขาไปเฮียนป้อนเพื่อนเนาะสมว่อของมักกลายแขนเวนบนนะ ดัดๆดเพื่อไปคืนเพื่อน,นันได้สลา์จะเป็นแนั้นเนาะละแเขนเู้เท่าอันแต่ว่าบาัตรคิดมือเนาะจะแนะนำการเป่าลายน้อยหรือว่าอกน้อยถ้าเพื่อส่นจเจอบุคคลเจออันเลยก็่คอมเมนต์ดูใต้คลิปเนาะแล้วก็ฝากติดตามเป่าเสียงเขียนแดนมงคลทางเฟซบุ๊กเนาะหรือว่าทางยูทูบเพื่อเป็นการสืบสร้างวัฒนธรรมเสียงเขียนเราอยูคูของเราตลอดไปพี่น้องเนาะเอาก็ขอขอบเจือทุกคนที่ว่า เข้ามาบึงก,กดไลค์กดแชร์ติดตามเบาเซงเกียนเด่นมงคลนะครับให้ทุกคนสุขดีสุขภาพแข็งแรงทุกคนเออ้อ